ก็จริงๆยังไม่มีโอกาสได้เดินดูมากๆนะคะแต่ว่าเท่าที่เห็นนี่ก็คือใหม่มากแบบใหม่แบบสับค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็ของกินเยอะมากค่ะ
เขาเน้นตอบโจทย์คนอยู่แล้วเป็นยังไงบ้างคะจริงๆแล้ว
ค่ะ ก็ชมว่าแบบเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยไลฟ์สไตล์คนมีครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะ ก็เหมาะเพราะว่าพาเด็กๆมาปล่อยพลังได้ มีที่ให้เด็กแบบมาปล่อยพลัง มีสวนสนุกในร่มอะไรเงี้ยสินค้าก็มีให้เลือกมากมายอะไรเงี้ยของกินก็เยอะค่ะ
พอมาแสงสีเสียงของเขามันเป็นยังไงบ้างคะมันสว่างไสวสะอาดสะอาด
สว่างมากไฟสว่างมากฉ่ำ
อาหารการกินล่ะคะ
อาหารเยอะมากฉ่ำนี่แอบเล็งแล้วร้านหนึ่ง
เอออ่ะฝากเลยค่ะฝากเลยค่ะแม่
ค่ะฝากด้วยนะคะ ก็สำหรับThe Mall Life Store บางแคนะคะโฉมใหม่นะคะ ก็ใครที่อยู่แถวนี้ได้ยังไงก็ต้องมาเช็คอินกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นจุดเช็คอินแหล่งใหม่ เหมาะทั้งกับคนมีครอบครัวและคนไม่มีครอบครัว มีแฟนหรือไม่มีแฟนก็มาได้
อ่าค่ะ
ไม่มีก็มาหาที่นี่ใช
มาที่นี่นะ
่
เป็นยังไงบ้างกับแก๊งลูกๆวัน
อ่าค่ะ วันนี้ค่ะ
ค่ะ
นี้ที่มาออกงานเป็นยังไงบ้างให้คะแนน3คน
ก็ลุ้นมากค่ะ เพราะว่า งานมันจะแบบ delay ไปนิดนึง แล้วก็แบบพอดีมันเป็นเวลานอนเขาแล้วอะไรเงี้ย ก็ พอถึงเวลานอนเด็กเขาก็จะ นิดนึงแม่ก็จะลุ้นว่าลูกเราจะฟาดงวงฟาดงาหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็โอเคแต่เมื่อกี้ก็แวดใส่แม่เราหนึ่งกลุ่ม
<laughs>
ใช่
เป็นยังไงคะพอวันนี้มาร่วมงานวันนี้มาออกงานพร้อมกัน
ก็บีบมาจริงๆพี่สายพี่พาไม่ได้บีบมากเพราะว่าก็ค่อนข้างรู้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเจ๊ก็บีบนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ บอกว่าให้เดี๋ยวจะมีลูกโป่งนะมันก็ต้องแบบว่าหาเรื่องมาล่อใจเขาอะไรเงี้ยค่ะ เพราะวันนี้
เขาเห็นแสง
เขามีแบบปล่อยลูกโป่งแบบหลายพันลูกอะไรเงี้ยเขาก็รอดู
เออ แบบนี้เขาก็จะเจริญหูเจริญตาของเขาจะตื่นอยู่ใช่ไหมคะถ้าเกิดแบบเจอแบบนี้
ก็คือมันไม่หลับหรอกแต่ว่า
มันต้องมีอะไรดึงดูด
ถ้าอยู่อย่างเงี้ยมันใช่มันจะไม่หลับหรอกมันไม่ใช่มันจะอยู่ก็แบบป๊อกไปเฉยๆแต่ว่าพอมันเลยเวลาของเขาเขาก็จะแบบ เหมือนเขาจะหงุดหงิดไม่มีสาเหตุอะไรเงี้ยเออ
แต่พอเมื่อกี้ลูกโป่งมาตาแบบเปลี่ยนสีเหมือนแบ่บ
ใช ใช่ ใช
ตรงนี้แม่โล่งใจไหมแบบว่า
่
enjoy แล้ว
ใช่แต่ก็กลัวเพราะว่านางก็จะกระโจนลงไปแล้วก็แบบไม่มีใครจับอะไรเงี้ยเออ
กี่โมงอะแม่ปกติแล้วเขาต้องแบบต้องนอนเวลา
ค่ะ ตอนนี้คืออยู่บนเตียงแล้วค่ะ ตอนเนี้ยปกติใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ เตรียมแล้ว
เพราะว่าดูหน้าพี่สายกับพี่พาก็คือเหมือนจะเข้านอนแล้วเหมือนกัน
ใช่ ใช่ อนามัยที่บ้านนอนเร็วค่ะ
อย่างช่วง วันเกิด
moment เหรอคะเขามาเชียร์คนเดิน แฟนคลับครับ
รู้งานไงรู้งานเจ๊เกียวรู้งาน
ค่ะเขาก็รู้ไงก็เราก็บอกเขาว่าแบบต้อง bye bye ทุกคนนะอะไรเงี้ยป้าเจี๊ยบเขาก็จะแบบ บีบมาเป็นสัปดาห์เหมือนกันค่ะ
ยิ้มยิ้มธุรกิจของเขายังเกิดขึ้นได้บ่อยๆไหมคะ
ยังเกิดขึ้นได้อยู่แต่ว่าตอนนี้เริ่มหมดละ
แล้ว
เริ่มหมดละ
พี่กิ๊ฟเป็นเวลา
ยังเป็นเวลาใช่
ถามถึงวันเกิดแล้วกันค่ะวันเกิดค่ะแม่
ค่ะ
วันเกิดยังไงบ้างคะเตรียมตัวยังไงบ้างคะปีนี้
ก็จริง ๆ ก็ไม่ได้เตรียมอะไรมาก็ง่าย ๆ อ่ะที่บ้านก็มีทำบุญอะไรเงี้ยนิดหน่อยทานข้าวกันอะไรเงี้ยแค่นั้นเองแล้วก็เขาก็เป่าเค้กแบบเล็ก ๆ กับเพื่อนๆเขาอะไรเงี้ย
อันนี้คือตั้งใจไว้แล้วเตรียมไว้แล้ว
เตรียมไว้แล้วค่ะ
เออจะแบบว่ายังไงคะจะมีสิ่งที่เขาชอบอยู่ในวันเกิดปีนี้หรือว่าจะยังไงบ้างไหมคะ
ก็ จริงๆก็ความชอบก็ยังไม่ได้แบบไม่ได้ออกมากอะไรเงี้ยเค้กเคิร์กอะไรเงี้ยก็ยังไม่ได้ว่าแบบมี request ว่าแบบอยากได้แบบไหนอะไรเงี้ยไม่ได้เหมือนพี่ๆไงพี่ๆเขาจะเริ่มรู้จักการ์ตูนอันนั้นอันนี้แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็ยังไม่ค่อยรู้อะไรมากค่ะ
แต่ว่าของขวัญก็ต้องเป็นแบบแม่อย่างที่แบบเป็นคนจัดให้โดยที่แบบไม่ต้องถามเขาหรอกว่าอยากได้อะไร
เอาจริงๆป่ะไม่ ได้ ยังไม่ได้เตรียมอะไร
เอาไม่เดี๋ยว
ใช่ค่ะ
แล้วมีแผนจะตัดให้น้องไหมครับพี่ชม
อะไรนะคะ
แล้วมีแผนจะจัดให้น้องไหมครับ
อ๋อจัดพรุ่งนี้ค่ะแต่ว่าหมายถึงของขวัญก็ไม่ได้มีอะไรแบบก็ปกติก็ เขาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเรื่อยๆอยู่แล้วอ่ะ
แต่1 ขวบแล้วมา2 ขวบมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่พี่แบบว่ารู้สึกแบบปลื้มกับลูกคนนี้มาก
ก็รู้สึกว่าโตมากโตไวเกินใจหายอะไรเงี้ยค่ะก็ตัวโตทั้งตัวแล้วก็ ความรู้มากการพูดการจาอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ว่าเขายกให้เป็นอินตัวน้อยแล้วนะครับพี่ชมตั้งแต่ที่ลงคลิปกับพี่ชมที่เหมือนเป็นการแบบขาย
อ๋อค่ะ
รีวิวอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงบ้างครับลูกสาวคนนี้
ก็ตามนั้น เอาเท่าที่ได้เอาเท่าที่ได้
เขาเลือกมากขึ้นไหมแม่เพราะว่าแบบเขาเริ่มพูดว่าชอบกับไม่ชอบอะไรอย่างนี้ได้แล้วอ่ะ
คือเขาก็ไม่ได้ถึงกับพูดว่าชอบหรือไม่ชอบแต่ถ้าไม่ชอบก็จะแบบไม่
ไม่
อ้าวเหรอ
สั้นๆเลย
อะไรเงี้ยเท่านั้น
เออแล้วเรา
แต่จากคลิปที่ปล่อยมาคือเขาเหมือนเป็นคนง่ายๆนะแบบว่า
เออ
อืมเอออืม
เป็นการแสดง
อ
แล้ว
ฮะ
เราใช้ระยะเวลาในการถ่ายนานไหมพี่
่า
ไม่ได้นานมากค่ะจริงๆฉันว่าคนจะถ่ายเด็กก็ต้องทำการบ้านมาประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยว่าจริงๆเด็กยังไม่ถึง2 ขวบเลยอะอะไรเงี้ยก็จะไปคาดหวังว่า acting อะไรเงี้ยมัน ไม่ได้แต่ว่าแต่ก็จะ
แต่
brief เขาว่า เค้กมาตื่นเต้นนะตื่นเต้นทำยังไง
อ๋อ
เป่าเค้กเขาก็ตอนนี้เด็กก็วัยนี้เขาก็ชอบเป่าเค้กอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็มันก็เป็นอะไรที่ไม่ได้ไกลตัวเขา
แต่คนชมว่าใส่แววเหมือนแม่แล้วนะครับตอนนี้ว่าแบบว่าเลือดนักแสดงมาแล้วแน่นอน
ต้องรอดูต่อไปต้องรอดูต่อไป
แต่เราคิดไหมว่าลูกสาวของคนนี้ก็แสดงเก่งยอดเยี่ยมเหมือนกันพี่ชม
คิดว่าถ้าให้ทำจริงๆอะทำได้แต่ว่าจะอยากทำหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่านางแบบ
ไม่แสดง
ก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูง คือบังคับไม่ค่อยได้
อืมกับเรื่องเก็บ
อ่ะพี่ชมขอถามอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้มันเกิดซุปตาขิงกันระหว่างเจฟกับพีพี
อ๋อ
ว่าเกลจะชอบใครตรงนี้เราเป็นคุณแม่ของเกลเรามองตรงนี้ยังไงบ้าง
เออ
มันก็ภาพมันฟ้องอยู่แล้วป่ะ
อ่า
เออ มันเป็นยังไงบ้างกับตรงนี้เพราะเขาขิงกันว่าเดี๋ยวครั้งหน้าไปออกรายการจะต้องแบบว่าให้เกล เออ
มันเป็นเรื่องของเคมีของเขาอ่ะ
อ่า
แล้วแม่เห็นทั้งสองเหตุการณ์แม่รู้สึกยังไงบ้างว่าเกลเขายังไง
เขาล็อกเป้าหมายยังไงคะ
เราว่าแบบ แม่ไม่ต้องพูดแม่แบบสายตามันทุกภาพมันบอกอยู่แล้ว
เจฟแน่นอน
ภาพเล่าเรื่อง
อ๋อ
อันนี้คือปลอบใจพีพีไว้ก่อน
ปลอบใจอะไรมันแบบก็ต้องยอมรับความจริงป่ะ
ทำไมนะทำไม
เหตุการณ์ตอนช็อต feel น้องพีพีมันยังไงคะแม่ ช่วงนั้น
ไม่หรอกเราว่ามันเป็นเรื่องของ เคมีมันเป็นเรื่องของเคมีอ่ะ
อ่า อ่าจริงๆมันมีวิธีการเข้าหาที่แบบว่าคุณเป็นแม่ต้องรู้ไหมคะว่าแบบว่าอันนี้แหละเข้ามาแล้วใช่เลย
เราว่าต้องมีความแบบอ่อนโยน
อ่า
ความอ่อนโยนแล้วก็ เออ แต่จะแข็งมากก็ไม่ได้อะไรเงี้ยจะแข็งใส่เขามากก็ไม่ได้เพราะว่าเขาแบบ
อ่า
เขาเป็นตัวของตัวเองสูงอ่ะ
ต้องค่อยๆเหรอคะ
ก็ต้องมีความซอฟต์ แต่ก็ต้องแบบ น่าค้นหาด้วยอะไรเงี้ย
เพราะว่าในความเจฟแบบปากเขาจะยิ้มแต่เจฟเขาก็เดินแบบว่าเดินไปเดินมาแบบว่า
เออ
ใช่
จนพี่ชมมีการแบบอย่างเงี้ยเราพี่ชมมีพยักหน้าด้วยอ่ะ
มองเวลามองลูกเราอย่างเงี้ยรู้สึกยังไง
รู้สึกงามหน้า
เออ
แต่
ว่าต้องร้อง Baby Shark ได้แล้ว
เออเขาเพื่อไปชิดใจเกล
รักเขาเพราะเขาร้อง Baby Shark ได้
เออ
แต่ถ้าร้องแบบ playlist ของเกลได้คือจะรักกว่านี้
เออ
เขียวกินตับตุ๊กแกเหรอคะกินตับตุ๊กแกเขียวกินตับตุ๊กแกเหรอ
งูเขียวกินตับตุ๊กแกแล้วก็ไปโรงเรียนทุกวัน
อ่า
อ๋อ
ยังเป็นของเพลงนี้อยู่
ตอนนี้มีเพลงอะไรอ่ะ น้องนาลากเกินไปอ่ะเปล่า
รอ
อ๋อได้
ช่วงนี้ก็จะอินเป็นพิเศษกับเพลงนี้น้องน่ารัก
ใช่
เห็นว่าพี่พีก็ใกล้จะมาอัดรายการแล้วอย่างนี้เขาต้องมีกลยุทธ์เพื่อให้เกลหันมาสนใจไหมแม่
ก็ต้องไปหัดร้องเพลงเหล่านี้
อ๋อ ฝากถึงพีพีเลย
แล้วก็ twerk
โอ้โหเยอะนะ
หรือมีแนะนำพีพีไหมว่าจะต้องทำแบบไหนเพื่อพิชิตใจ
เยอะ นี่ไง แล้วบอกว่าร้องเพลงสี่เพลงนี้
เอาเหรอ
ก็ต้องร้องเพลงตาม playlist
อ่า
ที่เกลชอบ
พอวันนั้นมันเป็นแบบว่า recap MV ก็อาจจะแบบยังไม่ได้ดูอย่างนี้หรือเปล่า
นางได้ดูแต่ว่าแบบเชิงภาพแบบอาจจะไม่แบบไม่เร้าใจนาง
อ่ามีกลับมาดูต่อไหมคะมีกลับมาดูใหม่อีกรอบไหมคะ
ไม่มี
พี่ชมเรามันเรื่องอยู่แล้วเกลแบบอยากไปแบบทำงานไปอะไรายการพี่อย่างเงี้ยเขาออกไปเองตัวน้องเพื่ออยากแบบไปดูแม่ทำงานอย่างเงี้ยไหมครับหรือว่า พี่ชมอยากให้เขาเปิดร้าน
ก็ ชอบเที่ยวอ่ะรู้แค่นี้แหละชอบไปเที่ยวชอบตามไม่อยากอยู่บ้าน
หรอ ผิดกับทั้งสองแฝดเลยใช่ไหมครับพี่
พี่สายพี่พาก็เหมือนกันแหละก็มันออกมากับแม่มันสนุกกว่าไง
แต่ช่วงนี้เด็กๆก็ต่างคนต่างไอ้นี่ใช่ไหมครับน้องก็เข้าเรียนอยู่แฝดก็เข้าเรียนแต่ว่าพี่ชมก็จะดูแลเป็นหลัก
ใช่ค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
โอเคนะขอบคุณค่ะขอบคุณ